เกียร์รถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดเนี่ยมันจะไม่เหมือนเกียร์รถเครื่องเบนซินหรือรถดีเซลทั่วไป ตรงที่ว่ามันมี P R N D อันนี้เข้าใจนะ แต่มันจะโผล่มามีตัว B อีกตัวหนึ่งเห็นไหม ตัว B เนี่ยย่อมาจากคำว่าเบรกเลยนะครับ ตัว B เอาไว้ลงเขา ตัว B เอาไว้เตรียมหยุดรถ เพื่ออะไร เพื่อเพิ่มโอกาสการชาร์จไฟให้มากขึ้นนะครับ เพื่อ ช่วย ลดการใช้ผ้าเบรกนะครับ เอ่อ เพราะว่าเวลาเราใช้ผ้าเบรกมากๆ นานๆ ลงเขานานๆเนี่ย เวลาผ้าเบรกร้อนจานเบรกร้อนเนี่ย มันจะเบรกไม่ค่อยอยู่นะ อันนี้รู้ใช่ไหม พอมีตัวนี้มาช่วยเนี่ย มันทำให้การลงเขาง่ายขึ้น นะครับ ดีมาก อันนี้ดีมาก ยังมีคนเอาเกียร์ B เนี่ย ไปเป็น overdrive เร่งแซงอยู่เลยนะ รถไฮบริดไม่จำเป็นต้องใช้ overdrive ไม่ต้องมีเกียร์เร่งแซง เพราะอะไรรู้ไหม เวลาลูกค้าใช้เกียร์ D เดินหน้าเนี่ย แล้ว kick down เหยียบหนักเนี่ย มันจะมีกำลังส่งไฟฟ้าเป็น สอง เท่าจากแบตเตอรี่ไฮบริดมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดของ Toyota เนี่ยเป็นรถที่แรงมากนะ เพราะมีกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้า และมีเครื่องยนต์ทำงานร่วมกันนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าไฮบริดของ Toyota เนี่ยทำงานตลอดเวลานะ นะครับ เครื่องยนต์ทำงานบ้างหยุดบ้าง นี่คือเหตุผลที่ทำไมรถไฟฟ้าไฮบริดของ Toyota ถึงประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ทนด้วยเพราะอะไร เพราะว่าเครื่องยนต์ใช้งานแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าไฮบริดเข้ามาเข้ามาช่วยเสริมนะครับ ในรอบสูงหรือรอบต่ำ ระบบไฟฟ้าทำงานตลอดเวลาครับนะครับ แต่สำหรับเครื่องยนต์เนี่ยบางจังหวะในรอบสูง ความเร็วสูงเนี่ย เครื่องยนต์ดับก็มีนะ เพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเราลูกใหญ่ขับเคลื่อนรถยนต์แทนเครื่องยนต์ได้นะ อันนี้เจ๋งมาก หลายๆยี่ห้อยังเป็นเสริมแรงอยู่เลย ก็คือเครื่องยนต์ทำงานตลอดเวลา